เมื่อพระบรมศาสดา ทรงพยากรณ์นิมิตแห่งความฝันประการที่6จบแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงเล่านิมิตแห่งความฝันประการที่7ให้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังต่อว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันได้ฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่งนั่งฟันเชือกอยู่บนเตียง เมื่อเชือกยันปลาย เชือกก็ได้ตกลงมาอยู่ใกล้ๆเท้า ของบุรุษผู้นั้น ในตอนนั้นเองได้มีแม่สุนัขจิ้งจอก ผอมโซตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้เตียงที่บุรุษคนนั้นนั่งอยู่ เมื่อแม่สุนัขจิ้งจอกเห็นปลายเชือกตกลงมา มันยังกัดกินเชือกนั้นอย่างอร่อยอร่อย โดยที่บุรุษ ผู้นั้น ไม่รู้เรื่องเลย นี่เป็นแต่ความฝันนี้จะมีผลเป็นอย่างไรหรือพระเจ้าค่ะ เมื่อพระบรมศาสดาได้สดับตรับฟังนิมิตแห่งความฝันประการที่7ของพระเจ้าประเสนทิโกศลจบแล้ว พระองค์ก็ทรงพยากรณ์ความฝันว่า มหาบพิตร ผลของความฝันนี้ จะยังไม่เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์ และในยุคสมัยที่พระศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองอยู่ แต่จะมาเกิดขึ้นในอนาคตกาลเมื่อโลกถึงยุคเสื่อม คือเสื่อมจากศีลธรรมนี่นะจ๊ะ ในยุคนั้นพวกผู้หญิง จะพากันโลเลลุ่มหลงในผู้ชาย เอาแต่แต่งตัว ชอบดื่มสุรา ชอบเที่ยวเตร่ไปตามถนน เห็นแก่เงิน ชอบทุศีล คือไม่มีศีลห้านะจ๊ะ มีความประพฤติชั่วช้า ชอบแย่งชิงเอาทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความยากลำบาก แล้วก็เอาไปซื้อเหล้าดื่มกินกับชายชู้ เหมือนดังสุนัขจิ้งจอกผอมโซ ที่คอยกัดกินเชือกที่บุรุษนั้น ฟันหย่อนลงไปใกล้ๆเท้านั่นเอง ฉะนั้นความฝันนี้จะไม่ทำให้เกิดภัยใดๆแก่มหาบพิตรอย่างแน่นอน เพราะสิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นในอนาคต ขอเชิญมหาบพิตรตรัสเล่าความฝันประการที่8ต่อไปเถิด ตามทันไหมจ๊ะ นี่นะทันเนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เหมือนกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องความฝันนี่